สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่บริเวณสี่แยกอโศกนะครับ วันนี้มี นัดกับเพื่อนนะครับที่ สถานีรถไฟฟ้าสะพานควายนะครับมีนัดกันนะครับจะพาเพื่อนๆไป กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับที่ แถวแถวสะพานควายนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลัง จะไปที่สถานีรถไฟ อโศกนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นสถานีรถไฟอโศกไปลงที่สถานีสะพานควายนะครับเดี๋ยว ไป เจอกับ เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยว สักครู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
Sheraton Hotel, Saria Hotel.
ไฟแดงอยู่นะครับ
All the way you can support.
อันนี้ก็รอรถไฟฟ้าอยู่ที่สถานีอโศกนะครับเราจะขึ้น ที่สถานีอโศกนะครับ ไปลงที่สถานีสะพานควายนะครับ ก็ค่าโดยสารจากสถานีอโศกไปสะพานควายก็ 47 บาทนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู และจับห่วง เสาหรือราวขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas, and hold strap or handrail firmly while standing. Thank you.
ตอนนี้ก็ถึงสถานีสะพานควายแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนที่ผมนัดไว้ยังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวรออีกสักประมาณ 10 นาที มาแล้วครับ คนที่เรานัดไว้ครับ โอ้โห
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
นัดไว้กี่โมง
6:30
ตอนนี้กี่โมง
6:30
ผมเป็นคนตรงต่อเวลา
สวัสดีครับวันนี้
พบกันอีกแล้วครับ
พบกันอีกแล้ว วันนี้เรามาครบไม่ครบ วันนี้ไม่ครบ
มีคนไม่ครบขาดไปคนหนึ่ง
ขาดไปคนหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ว่า
ร้านดังร้านลับที่ใครๆก็มากิน
ร้านดังร้านลับที่ใครก็มากินนะครับ
ใช่
มันต่อไปมันก็คงจะไม่ลับแล้ว เดี๋ยวเรา
ถูกครับ เกริ่นไว้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแชมป์เราอยู่ไหน
ไป เราอยู่ที่สถานี
สะพานควาย
ผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อพบเหตุการณ์กระ
รถไฟฟ้า BTS สะพานควายนะครับตอนนี้
เพื่อนๆหลายคนคงรู้นะครับว่าเราจะไปกินอะไรกัน
ทำของบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจ หรือวัตถุต้องสงสัยโปรดแจ้งพนักงานทันที
บอกไปแล้วว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ไปเรา
และขออภัยในความไม่สะดวกในการขอตรวจสัมภาระขอบ
ไปตะลุยร้านลับกันดีกว่า
อันนี้ครับคือเราสั่งมาเป็นหม้อไฟนะครับ มาถึงแล้ว หลังจากที่เดินมา น่าจะประมาณกี่เมตรอะเชฟจากสถานีสะพานควายก็มาถึงนี่ประมาณสัก เกือบ500 เมตรนะถึงไหม
เฮ้ยผมมาถึง6:30นี้36เองประมาณ10
นะ
นาที
เดินมาประมาณ10 นาทีจากสถานีสะพานควายนะครับเพื่อน นี่เราสั่งมาแล้วเป็น อะไรหม้อไฟ แล้วก็นี่ชุดของหม้อไฟนะครับ นี่ นี่คือไกด์นำมาที่ร้านนี้นะครับการันตีอยู่นี่ครับโอเคเลยนะ
ถ้าเป็นหมอรักก็จะบอกฟันธง
เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็ ขอจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะครับ เราจัดมาคนละหนึ่งหม้อนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอร่อย ก็ไม่เคยมานะผมมาครั้งแรกก็โอเคแล้วการันตีโดยเชฟอุ๋ยนะครับ
การันตี ครับ
เราสั่งชุดหม้อไฟมาทั้งหมด2ชุดครับ น่าจะคนละชุดนะครับเต็มที่เลยครับวันนี้อิ่มแป้เลย
อืม
จากมาท้องร้อง ตอนนี้ท้องเต็ม นี่ครับเราแต่นี่คือหม้อไฟนะครับดู มีเนื้อโกเบด้วยนะแล้วก็มี เนื้อตุ๋นนะครับเป็นเนื้อรวมนะครับเนื้อรวมใช่ไหมครับเนื้อรวมหม้อไฟ อันนี้เราจัดมา2หม้อนะครับเพื่อนนี่คือหม้อที่2นะครับ รู้สึกว่าอร่อยถูกปาก จัดมาหม้อที่2คนละ1หม้อ
คนละหม้อ หม้อหนึ่งเขากินประมาณ2-3 คน <chuckles> เราใส่คนละหม้อ
เราเลยใส่ซัดคนละหม้อ โอ้ยไม่มีที่ เต็มท้องเลย
โอ้แต่ก็
จุกเลยนะ
จุกเหมือนกันนะใช้ได้เลย
จะอร่อยนะ จะอร่อยไม่งั้นไม่เบิ้ลเป็นหม้อที่ 2
ไม่เสียเที่ยวที่เรา
ไม่เสียเที่ยวที่
ตะลุยมา
เชฟการันตีมานะครับ
เชฟการันตีร้านนี้ ใช้ได้
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะไปตรงไหนเดี๋ยว คอยรอ
ว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้เชฟการันตีแน่นอนครับกินได้อร่อยตามมากินได้เลยครับ
เที่ยวหน้าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวคอยชมกันนะครับ ลืมบอกไป เราต้องบอกว่าร้านอยู่ตรงประมาณไหนนะ
เดินลงจาก
ร้านอยู่เลยถนน สุทธิสารวินิจฉัยมาหน่อยนะครับแล้วก็เดินไป200 เมตรก็
BTS สะพานควาย
จากวีเทสสะพานควาย
เดินมาประมาณสัก700-800 เมตร
ใช่ แล้วก็จะมาถึง จะอยู่ติดกับ บานาน่า ไอที เปิด ถึง2 ทุ่ม
ครึ่ง
10 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม นะครับเพื่อน
ใช่
นี่อิ่มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับเจอกันใหม่นะครับเพื่อนครับสำหรับวันนี้